ในวันนี้คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดพิษณุโลกด้วยการนำของพลตำรวจตรีธวัช วงศ์สง่าผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกและคณะกตตร.ได้ประกอบพิธีขอพระอนุญาตจัดสร้างพระประธานปางชินราชขนาดหน้าตัก 29 นิ้วเพื่อนำไปประดิษฐานไว้ณสำนักงานตำรวจภูธรพิษณุโลกและพระพุทธชินราชขนาด 9.9 นิ้ว 5.9 นิ้วพร้อมด้วยวัตถุมงคลเหรียญทองแดงสำริดด้านหน้าพระพุทธชินราชด้านหลังสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจำนวน 12,000 เหรียญและเหรียญด้านหน้าพระพุทธชินราชด้านหลังพ่อขุนศรีอินทราทิตจำนวน 6,000 เหรียญ
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอกราบถวาย
ขอกราบถวาย
บูชา
บูชา
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
กราบถวายธูป
กราบถวายธูป
ถวายเทียน
ถวายเทียน
ถวายพนมดอกบัว56ดอก
ถวายพนมดอกบัว56
ตามกำลังวันพระพุทธชินราช
ตามกำลังพระพุทธชินราช
กราบถวายพนมดอกบัว28ดอก
กราบถวายพนมดอกบัว28ดอก
ตามกำลังวันพระธรรม
ตามกำลังวันพระธรรม
กราบถวายพนมดอกบัว24ดอก
กราบถวายพนมดอกบัว24ดอก
ตามกำลังวันพระสงฆ์
ตามกำลังวันพระสงฆ์
ถวายพนมดอกบริวาร
ถวายพนมดอกบริวาร
10 พาน
10 พาน
108 ดอก
108
100 มงคลพระคาถา
100 มงคลพระคาถา
คณะกตตร
คณะกกตร
ผู้ดำเนินการ
ผู้ดำเนินการ
ขอพระราชานุญาต
ขอพระราชานุญาต
สร้างพระประธาน
สร้างพระประธาน
ปางชินราช
ปางชินราช
ขนาดหน้าตัก 29 นิ้ว
ขนาดหน้าตัก 29 นิ้ว
พระพุทธรูป
พระพุทธรูป
9.9 นิ้ว
9.9 นิ้ว
5.9 นิ้ว
5.9 นิ้ว
และเหรียญ
และเหรียญ
วัตถุมงคล
วัตถุมงคล
ด้านหน้าพระชินราช
ด้านหน้าพระชินราช
ด้านหลังสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ด้านหลังสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
จำนวน 12,000 องค์
จำนวน 12,000 องค์
และเหรียญด้านหน้าพระชินราช
และเหรียญด้านหน้าพระชินราช
ด้านหลังพ่อขุนศรีอินทราทิต
ด้านหลังพ่อขุนศรีอินทรา
จำนวน 6,000 องค์
จำนวน 6,000 องค์
ขอพระบารมี
ขอพระบารมี
พุทธานุภาพ
พุทธานุภาพ
แห่งองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราช
แห่งองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราช
ให้มีความ
ให้มีความ
สะดวกราบรื่น
สะดวกราบ
ประสบแต่ความสุข
ประสบแต่
ความเจริญ
ความเจริญ
ความสำเร็จ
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 สำฤทธิ์ผล
สำเร็จ
สืบไป
สืบไป
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอ
ขอเดชะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าและคณะข้าราชการ ผู้มีเกียรติ ได้มาประชุมพร้อมเพรียงกันณสถานที่แห่งนี้ ด้วยความสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างเอกอุ หาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชานุญาต ประกอบพิธี กราบถวายเครื่องสักการะ แบบสมพระเกียรติยศ กราบถวายธูปถวายเทียน กราบถวายพนมหมากพนมภู พนมดอก กราบถวายบ่ายสีเทพ ถวายพานไม้มงคล ถวายไข่เป็ดต้ม100 ใบ กราบถวายมาลัยข้อพระกร กราบถวายผ้าเคียนเอว แด่ยานพระบารมี พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย คณะกตตร. ผู้ดำเนินการ ขอพระราชานุญาต จัดสร้าง พระประธาน ปางชินราช ขนาดหน้าตัก 29 นิ้ว พระพุทธรูป ปางชินราช 9.9 นิ้ว 5.9 นิ้ว และเหรียญ วัตถุมงคล ด้านหน้าพระชินราช ด้านหลังสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จำนวน 12,000 องค์ และเหรียญด้านหน้าพระชินราช ด้านหลังพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ จำนวน 6,000 องค์ ได้โปรดเสด็จมา ประทานพร เปิดฟ้า เปิดแผ่นดิน เปิดสวรรค์ เปิดบาดาล เปิดแสงสว่าง เปิดที่ เปิดทาง เปิดความเป็นสิริมหามงคล แก่ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย คณะกตตร.ผู้ดำเนินการ จัดสร้าง วัตถุมงคล ในครั้งนี้ ให้มีความสะดวก ราบรื่น มีความสำเร็จ สำลิดผล เกิดมหาอิทธิฤทธิ์ มีความศักดิ์สิทธิ์ ต่อเหรียญจัดสร้าง สำหรับผู้มีไว้ในครอบครอง สืบไป ด้วยเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ขอเดชะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าและคณะข้าราชการ ผู้มีเกียรติ ได้มาประชุมพร้อมเพรียงกันณสถานที่แห่งนี้ ด้วยความสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างเอกอุ หาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชานุญาต ประกอบพิธี กราบถวายธูปถวายเทียน กราบถวายพนมหมากพนมภู พนมดอก กราบถวายบ่ายสีเทพ ถวายพานผลไม้มงคล ถวายข้าวแห้งเดินทัพ บูชาฤกษ์เทิดพระเกียรติยศ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ เขตพระราชวังประวัติศาสตร์ พระราชวังจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย คณะกตตร.ผู้ดำเนินการ จัดสร้าง ขอพระราชานุญาต จัดสร้างพระประธาน ปางชินราช ขนาดหน้าตัก 29 นิ้ว และเหรียญ พระพุทธชินราช ด้านหน้า ด้านหลัง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช จำนวน 12,000 องค์ และเหรียญ ด้านหน้าพระชินราช ด้านหลังพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ จำนวน 6,000 องค์ พระพุทธชินราช 9.9 นิ้ว และ 5.9 นิ้ว ขอพระบารมี แห่งดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้โปรดเสด็จมา ประทานพร เปิดฟ้า เปิดแผ่นดิน เปิดสวรรค์ เปิดบาดาล เปิดแสงสว่าง เปิดความเป็นสิริมหามงคล แก่ปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย คณะกตตร. ผู้ดำเนินการจัดสร้าง วัตถุมงคลในครั้งนี้ บุคคลใด ที่มีอดีตชาติ เป็นเหล่าทหารกล้า ที่เกี่ยวข้อง ขอให้ทราบข่าว เดินทาง หลั่งไหล มาขอพร มีไว้ในบูชา ขอให้มีพลังมหาอิทธิฤทธิ์ มีความสะดวก ราบรื่นมีความสำเร็จ สำเร็จ สำเร็จ สำฤทธิ์ผล สืบไปด้วยเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
พิธีเททองหล่อพระพุทธรูปและเหรียญวัตถุมงคลได้จัดให้มีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 27 มิถุนายน 2564 ในเวลา 9:09 น.ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างครั้งนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับข้าราชการตำรวจและรายได้ที่เกิดขึ้นจากการบูชาวัตถุมงคลของผู้สนใจทั่วไปจะนำไปเป็นกองทุนสำหรับช่วยเหลือข้าราชการครอบครัวตำรวจที่ประสบเหตุจากการปฏิบัติหน้าที่สืบไป